การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดบิ๊กโปรเจกต์ Workation Thailand ทำงานเที่ยวได้ รวมใจช่วยชาติ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก เพื่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะในวันธรรมดา ที่จะสนับสนุนให้พนักงานของบริษัทต่างๆ เดินทางท่องเที่ยว และสามารถทำงานจากโรงแรมในเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยมีนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมเปิดตัวโครงการ Workation Thailand ทำงานเที่ยวได้ รวมใจช่วยชาติ ภายใต้แนวคิด Working Outing และ Meeting from Somewhere ความอิสระที่องค์กรและหน่วยงาน สามารถเปลี่ยนทุกที่ของประเทศไทย ให้กลายเป็นที่ทำงาน พบปะ พูดคุย สังสรรค์ และจัดประชุมท่ามกลางบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิม สำหรับหน่วยงานที่รวมใจช่วยชาติเดินทางท่องเที่ยว และจัดกิจกรรมต่างๆ ควบคู่ไปกับการทำงาน เพื่อให้ผู้ประกอบการและภาคการท่องเที่ยวไทย ได้ฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด-19 อีกครั้ง จะได้รับรางวัลใบรับรองและโล่ประกาศเกียรติคุณ จากนายกรัฐมนตรี ผ่านการสะสมคะแนนช่วยเหลือผู้ประกอบการให้อยู่รอด รวมทั้งยังมีของสมนาคุณต่างๆ ให้กับองค์กรและนิติบุคคลที่ร่วมซื้อแพ็กเกจในโครงการอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ workationthailand.com
งานวันนี้ครับก็เป็นการรวมพลังนะครับตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของการที่จะเอาพลังของภาคเอกชนที่ยังพอมีกำลังซื้อนะครับเพื่อที่จะพูดง่ายๆว่าเอาบุคลากรออกไปเที่ยวนะครับออกไปทำ outing ทำเรื่องกิจกรรมทาง CSR หรือแม้แต่การซื้อแพ็กเกจทัวร์ห้องพักต่างๆเนี่ยเพื่อให้กับลูกค้านะครับซึ่งก็เป็นการที่จะทำให้ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาฟื้นตัว ดังนั้นมาช่วยกันนะครับรวมพลังในการจะเที่ยวนะครับพูดง่ายๆว่ารวมใจช่วยชาติสำหรับ Workation Thailand ครับ